คุณยายเป็นเสือใดพ่องเจ้า
Grabfood มาพร้อมกับพันธมิตรสตรีทฟู้ดทั่วฟ้าเมืองไทย ร้านโปรด
ว่าได้กับเจ้า
Grabfood มาพร้อมกับพันธมิตรสตรีทฟู้ดทั่วฟ้าเมืองไทย ร้านโปรดของพี่เบลก็ไปร่วมกับเปิ้นโตย
น้องเบล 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 น้องเบลทำอะไรอยู่นี่
ชักช้า
ชักช้าไม่ได้แล้วนี่ แค่ตั้งเลี้ยวไก่ก่อนแล้วใน GrabFood ตะเร็ว
ถูกใจนัดเนียนพี่น้องอ่ะ และแล้ว มื้อนี้ก็มาถึง มื้อที่เปิดแกร็บแล้วสิแซ่บได้เบิดอีสาน
ซ้ำนี่ก็ว่าแซ่บแล้วเด้อสัว
บ่แม่น มันยังแซ่บบ่พอ ขันซุ่มเฮาอย่างง่มตำถาดก็บ่ต้องมาเอิ่นว่า จัดจานในย่านนี่ เราเกิดในประเทศที่มีอาหารหลากหลาย อยากกินไรกดสั่งเลย
ไม่ว่าจะเป็น
ลองตองหนามคน ข้าวยำใบผ่าโฮม ต้มถีใบเลี่ยงกงสด ชาชักว่านหน่อย ร้อยจังฮู้ ร้อยจังฮู้
จงเผด็จ
ว่าได้กับเจ้า
จงเผด็จศึก ของอร่อยตี้เกิดมาฮ่วมจาติ กิ๋นหื้อคุ้มตี้เกิดเป๋นคนไทย
ถ้าหมู่เฮายังบ่สั่ง จะมีหน้าไปอู้กับใผว่าเฮาเกิดใน Land of Food เกิดเป็นไทย อย่าหื้อเสียจ้าดกิ๋น อย่าหื้อเสียจ้าดกิ๋น
กิ๋นได้ครบทุกซอย วู้
พี่บ่าวก็สั่งได้ทางอำเภอนะรู้ไหม
จัดได้ จัดไป จัดเลย
ส่งฟรีด้วยนะ ยกนิ้วให้
ลด 60% บวกโค้ดลดเพิ่มมากมาย
ถูกจนม่วนใจ
ส่งฟรีถึงที่หมาย สั่งเถิดชาวไทย
สั่งเถิดชาวไทย สั่ง GrabFood เลย